ตัดกล้วยเด้อพี่น้อง
ดูรอยควายกิน
ไหน นี่นะ โอ้ รอยควายกิน คือรอยอะไรนะ
รอยควาย
เนี่ย
ตัดสูงแท้
โอ้โห โอ้โห นี่กระแทกอักเลย
มันหนัก
เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมึงเดี๋ยวไปตัดนี่ นี่เดี๋ยวเอาดิ มันหัน มาดูใกล้ๆ มาดูใกล้ๆ กล้วยสุก เอา
กินได้ไหมเนี่ย
กินได้ กินได้เนาะ โอ้ นี่
เน่าเลย
นี่
ข้างล่างเดี๋ยวมันจะสุกแล้วกระแทก
เรียบร้อย ใส่รถ นี่ ไว้แล้ว